วันนี้ วันนี้เหนื่อยมาก นะ อ่ะ อยากบอกว่าแบบ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากอยากกอดทุกคนทีละคนเลยนะ จริงๆแล้วแบบ เออ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมโอเคนะ แต่กอดทุกคนคงไม่ได้นะ อาจจะมีรางวัลผู้โชคดีนะครับ ที่ที่อันนี้ผมเป็นคน ฮัลโหลอันนี้ผมเป็นคนคิดเองนะ แบบก็อยากจะมีกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็ แล้วก็ ไม่คิดว่าแฟนคลับจะยังเยอะมาดูพี่เยอะแบบนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ไม่อยากร้องไห้ ครับ อ่ะ ก็เอาไงดีเดี๋ยว จับสลากเลยด้วยกันเนาะก็คืออันนี้เป็นเลขที่นั่งใช่ไหมครับ อ่า ก็เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีก็ได้ของรางวัลของรางวัลจากจากผมนะ นะครับ ไม่ได้ยินใช่ไหมได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินเลยเหรอ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจับฉลากก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้คือกี่คนเนี่ย มันก็มีไมค์อู้อี้เหมือนกันนะ หมายเลขที่ออก หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ครับหนึ่งเจ็ดสี่ ใครผู้โชคดีเอ่ย หนึ่งเจ็ดสี่อ่ะนี่นะหนึ่งเจ็ดสี่ ดูสิมีเสื้อ หนึ่งสองสามสี่ เป็นเสื้อที่ เป็นเสื้อที่พี่ใส่ซ้อมแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ จะแจกให้หมดแล้วเพราะว่าอยากใจบริจาคก็ ก็ น่าจะแฟนคลับน่าจะอยากได้มากกว่า โอเค เอา